เพลงและของขวัญเพลงจากตรงนั้นจดหมายที่ส่งถึงกันในวันที่ห่าง ฉันยังคงยังเก็บไว้วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจผ่านวันและคืนเหล่านั้นก็ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นชั่วชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เธอยัง แล้วยัง ให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเพลงนี้ขอมอบให้พี่ตุ้ย พี่สาวที่น่ารักของผม แล้วก็ มี น้องแมว หัวหน้าที่น่ารักอีกคนหนึ่ง ของสปส. ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นชั่วชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอฉันรู้ว่าเธอ อยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่านทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ครับ ก็1 ปี ในช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมา แม้ในช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆนะครับ1 ปี อยู่กับพี่ตุ้ยมา อยู่กับพี่มนูนมา ดีใจเหลือเกิน ที่น้องได้มีโอกาสเรียนรู้จากพี่ทั้งสองคน นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ อีก19 วันอีก20 วันนะครับพี่ตุ้ยสบายทองของเราพี่มนูนของน้องๆอาจจะฟังหรือเปล่า ถ้าไม่ฟังก็ เข้าใจไหมอารมณ์ซึ้งเนี่ยมีมั้งไหม นะก็พี่มนูนนะครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นมาด้วยว่าเราจะเลี้ยงส่งพี่มนูน เราเลี้ยงส่ง พี่สบายทองพี่ตุ้ยของเราแล้วก็ยังมีพี่ชายเราอีกคนหนึ่งคือพี่ศักดานะครับที่ก็จะครบเกษียณอายุที่ ทำงานกันมาแล้วก็ถึงเวลาที่จะได้พักผ่อนนะครับน้องๆทุกคน ใครอยากให้พี่ๆทั้ง3 คนนะครับและก็2 คนที่อยู่ในที่นี้มีความสุขยกมือขึ้นเย้ นะเห็นน้องๆน้องๆเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าพี่ๆจะมีความสุขหลังจากที่ครบเกษียณอายุจากการทำงานแต่ผมเชื่อว่า เวลาที่ต่อจากนี้ไป น้องๆก็จะคิดถึงเหมือนกับที่คิดถึงพี่ประเทศ คิดถึง พี่ตู คิดถึงพี่วัชรานุชิต คิดถึงใครต่อใครพี่กิ๊ก นะครับเราจะคิดถึงกันเราจะไม่ลืมเลือนกันเราจะเก็บความทรงจำดีๆของไว้นะครับแต่ก็ในโอกาสที่เราคิดกันไว้แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งโอกาสที่แทรกเข้ามานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยก็ขอ ยินดีกับหัวหน้าพรพรหมตบมือ นะครับที่ได้เติบโตก้าวหน้าในชีวิตการทำงานรวมทั้งหัวหน้า ไลฮาร์ด สุดยอดใจสุดยอดโอ้ thank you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  everybody นะครับ ก็ยินดียินดีจริง ๆ วันนี้เห็นบรรยากาศเราอาจจะเหนื่อยนะครับ แต่สิ่งที่ ความสามารถเล็กๆ น้อยๆของผอตัวเล็กๆ ที่จะพาพวกเรามาพักผ่อนได้ พาพวกเรามาสันทนาการได้ในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสร้างบรรยากาศความรักความผูกพันของพวกเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าไม่มีอะไรต้องรีบเร่ง เรามาถึงมืดไปหน่อยพรุ่งนี้เช้าใครอยากเล่นน้ำเชิญ ใครอยากไปเล่นน้ำทะเลเชิญด้านนี้ ใครอยากเล่นน้ำสระเชิญด้านนี้นะครับ ใครอยากนอนเชิญด้านนู้นก็เชิญด้านนู้นนะครับ ผมคุยกับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับ ท่าน ผู้จัดการจ้าอนุรักษ์เชิญครับ ผู้จัดการสาขานิคมพัฒนาครับพรุ่งนี้เราจะไป เลี้ยงเด็กๆ เอา ทุนอาหารกลางวันไปมอบให้น้องๆ เอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์กีฬาไปมอบให้กับเด็กๆที่นั่นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เมื่อกี้เนี่ยเพลงที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเหมาะสมกับพี่ตุ้ย เหมาะสมกับพี่แมวที่ในช่วงเวลาที่ดีๆที่สุด แล้วก็แม้กระทั่งกับพี่มนูนซึ่ง1 ปีที่ทำงานด้วยกันกับอีก 20 ปีที่รู้จักกันมา ช่างเป็นเวลาที่ดีที่สุดเหลือเกิน นะครับ แต่เพื่อเป็นโอกาสพิเศษกับพี่ชายคนพิเศษของผม ขออีกสักเพลงได้ไหมครับ ขอทีมงานหน่อย ไม่ได้เคยบอกใครมาก่อนเพราะเพิ่งคิดได้
ครับผม
ช่วยกันหน่อยนะครับ